สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราจะมาเติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้านะครับ ปกติเราก็จะใช้อยู่น้ำมันหนึ่งถังนะครับ ต่อน้ำมัน 2T หนึ่งฝานะครับ เราจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหญ้ามัน เราตัดหญ้าทั่วไปนะครับหญ้าไม่ได้รกมากนะครับ แต่ถ้าหญ้าที่มันรกมากเราก็เพิ่มเป็นฝาครึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเราเติมน้ำมัน 2T เยอะเกินไปนะครับ มันจะมาเยิ้มอยู่ตรง บริเวณเครื่องนะครับ แล้วก็มันจะทำให้สตาร์ทติดยากด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมาเยิ้มอยู่ตรง ไส้กรองอากาศนะครับ ไส้กรองอากาศกับบริเวณเครื่องนะครับ มันจะเยิ้มก็คือว่า น้ำมันเครื่องเอ้ยน้ำมัน 2T มันเยอะเกินนะครับ แต่ถ้าใส่น้อยเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ลูกสูบติดได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมันกันเลยนะครับ เราใส่ ไป หนึ่งถังนี้อยู่ประมาณ1ลิตรนะครับ เพื่อนๆหนึ่งถังนี้มันจะอยู่ประมาณ1ลิตร แล้วก็ใส่อันนี้ หนึ่งฝานะครับหนึ่งฝา เพราะว่าหญ้ามันก็ ไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ ใส่ประมาณหนึ่งฝาได้อยู่นะครับ แต่ถ้าหญ้าแล้วมันรกเกินนะครับ เราต้องเร่งเครื่องมากนะครับ เราต้อง ใส่2ทีเพิ่มไปอีกนิดนึงเป็นฝาครึ่งก็ได้นะครับ อันนี้เราใส่ เต็มถังแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้คือเต็มถังแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ไปหนึ่งฝานะครับ หญ้านี่มันหญ้าอ่อนๆนะครับ ถ้าเราใส่2ทีเยอะเกินนะครับ มันจะทำให้สตาร์ทติดยากนะครับ สตาร์ทติดยากแล้วก็มันก็จะ เยิ้มอยู่แถวไส้กรองอากาศ แล้วก็ บริเวณเครื่องตัวนี้ครับ มันจะเยอะเกินนะครับ แล้วก็ใส่แค่ฝาเดียวนะครับ 4-5 ครั้งหรือว่า10ครั้งก็ได้นะครับ ดึงฟรีให้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเลยนะครับ